สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวกัมพูชา หลังจากทหารกัมพูชายอมถอยกำลังออกจากบริเวณช่องบก เมื่อประเทศไทยมีมาตรการปิดด่าน โดยเฉพาะด่านปอยเปตที่เป็นแหล่งเงินสีเทาของรัฐบาลกัมพูชา หลังจากที่ประเทศไทยได้มีมาตรการตอบโต้ การเคลื่อนทัพประชิดชายแดนของกัมพูชา โดยการควบคุมด่านเข้าออกไทยกัมพูชา โดยเฉพาะด่านปอยเปตที่เป็นแหล่งเงินของรัฐบาลกัมพูชา จากคาสิโน ธุรกิจสีเทา และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งในวันที่ แปด มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เวลา สิบนาฬิกาที่บริเวณชายแดนช่องบก ทหารฝ่ายกัมพูชาได้ติดต่อมายังกองกำลังสุรนารี เพื่อขอเจรจา ซึ่งทางกองกำลังสุรนารีได้รายงานไปยังพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง จากนั้นแม่ทัพภาคที่สอง ได้รายงานไปยังพลเอกพนาแขวปอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก เพื่อขออนุมัติในการเข้าไปพูดคุย โดยผู้บัญชาการทหารบกได้อนุมัติให้กองกำลังสุรนารี เข้าจัดทหารไปพูดคุยในครั้งนี้ โดยการพูดคุยได้ข้อยุติว่ากำลังทหารทั้งสองฝ่ายจะถอยกลับไปยังจุดที่เคยอยู่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งให้ทหารฝ่ายกัมพูชาปิดกลบคูเลตเพื่อทำให้พื้นอยู่ในสภาพเดิม ทำให้ในปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายจะถอยกำลังกลับไปยังจุดเดิม และนอกจากนี้ยังได้มีการจัดทหารทั้งสองฝ่ายเพื่อเข้ามาพูดคุยกันบริเวณดังกล่าว สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ซึ่งทำให้ชาวกัมพูชาได้ทราบข่าวนี้ถึงกับไม่พอใจ เพราะดูเหมือนว่ารัฐบาลกัมพูชายอมแพ้ต่อการกดดันของประเทศไทย อย่างไรก็ตาม ทหารกัมพูชาก็ยังคงวางกำลังในจุดอื่น พร้อมทั้งยุทโธปกรณ์ไปประชิดชายแดนไทย ซึ่งเรื่องนี้จะต้องมีการเจรจาต่อไป และทางฝ่ายไทยจะต้องเดินหน้าตามมาตรการกดดัน เพราะเรื่องนี้ฝ่ายรัฐบาลกัมพูชาเป็นคนเริ่มก่อน และพวกเขาจะต้องจบเรื่องนี้ด้วยตัวพวกเขาเอง เรามาฟังกันว่าชาวกัมพูชาจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่หนึ่งของชาวกัมพูชา โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า บริเวณตรงนั้นคือแผ่นดินของกัมพูชา ทำไมทหารของเราจะต้องยอมถอยมาด้วย รัฐบาลจะต้องให้คำตอบเรื่องนี้ เพราะมันไม่ถูกต้อง มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทหารของกัมพูชานั้นพร้อมมาก พวกเขาแข็งแกร่งมากพอที่จะต่อสู้กับพวกโจรสยาม ทำไมถึงมีคำสั่งให้ถอยกำลัง ผู้นำของกัมพูชานั้นอ่อนแอเกินไป มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า หรือมันจะเป็นเรื่องจริงที่ทางฝ่ายไทยตีข่าวว่ารัฐบาลฮุนมาเน็ตกลัวเสียรายได้จากเมืองปอยเปตเพราะรัฐบาลไทยปิดด่านทำให้ยอมฟังไทยทุกอย่างถ้าเป็นเช่นนั้นมันคือความล้มเหลวของรัฐบาลกัมพูชา มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ถึงจะถอยในจุดนี้แต่เรื่องทั้งหมดยังคงเดินหน้าต่อไปกัมพูชาจะนำเรื่องนี้ส่งไปยังศาลโลกเพื่อทำการลงโทษประเทศไทยที่บุกรุกประเทศกัมพูชาและพวกเขาจะต้องแพ้อีกครั้ง ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่าการปิดด่านทำให้ต้องถอยกำลังเลยเหรอมันน่าอายจริงๆที่ผู้นำของกัมพูชานั้นอ่อนแอทั้งที่ทหารของกัมพูชานั้นแข็งแกร่งมากกว่าทหารของไทย ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองที่แตกต่างในเรื่องนี้ว่ามันก็ช่วยไม่ได้ก็เพราะว่าผู้นำของกัมพูชานั้นอ่อนแอแถมกัมพูชาของเรายังต้องพึ่งพาจมูกของประเทศอื่นตราบใดที่กัมพูชายังไม่สามารถผลิตอาวุธหรือวัตถุดิบในการประกอบอาหารได้เองเรายังต้องก้มหัวให้ประเทศไทยและประเทศเวียดนามต่อไป ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่าจงอย่าไว้ใจประเทศไทยพวกเขานั้นเหมือนงูพิษที่คอยจะรอบกัดกัมพูชาได้ตลอดเวลาดังนั้นการยื่นเรื่องปราสาททั้งสามปราสาทยังคงดำเนินการต่อไปจงอย่าหยุดเรื่องนี้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มาตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า นั่นมันคือแผ่นดินของประเทศกัมพูชาไม่มีความจำเป็นใดๆที่ทหารกัมพูชาจะต้องถอยทัพออกมาทำไมถึงยังมีคำสั่งเรื่องนี้อยู่หรือมันเป็นเพราะว่าประเทศไทยได้มอบเงินจำนวนมากให้กับนายกของกัมพูชาถึงได้ยอมเรื่องนี้ง่ายๆมาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทหารของกัมพูชาทุกคนพร้อมรบแล้วในตอนนี้แต่ผู้นำกลับสั่งถอยมันเป็นเรื่องที่แย่มากเพราะที่ตรงนั้นคือแผ่นดินของกัมพูชาคนที่ต้องถอยคือทหารไทยมันถึงจะถูกต้อง ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า แรงงานกัมพูชายังคงทำงานอยู่ที่ประเทศไทยหลายแสนคนแถมคนกัมพูชายังใช้ผลิตภัณฑ์ของไทยอยู่เป็นจำนวนมากมันจึงเป็นเรื่องยากที่จะเอาชนะพวกเขาได้และดูสิแค่ประเทศไทยปิดด่านกัมพูชาเดือดร้อนกันขนาดไหนนั่นแหละคือคำตอบของทุกอย่างแล้ว ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทำไมประเทศไทยถึงต้องการปราสาทของกัมพูชาขนาดนั้น ทั้งๆที่พวกเขาไม่ได้เป็นเจ้าของมันเลยซึ่งการถอยกำลังของกัมพูชาจะต้องระวังแผนของประเทศไทยด้วยพวกเขานั้นคิดไม่ซื่อแน่นอน ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มาตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า การที่กัมพูชาต้องเสียทหารที่มีเกียรติไปหนึ่งคน เพราะการเล่นรอบกัดของทหารไทยมันคุ้มค่าแล้วเหรอ ทำไมถึงยอมถอยไปง่ายๆแบบนั้น เราจะต้องเอาคืนกับสิ่งที่สูญเสียไป มันถึงจะถูกต้อง ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันนั้นก็ไม่ได้ต้องการให้มีการปะทะเกิดขึ้น เราจะต้องสู้เรื่องนี้โดยกระบวนการยุติธรรมในแบบสากล การขึ้นศาลโลกเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ประเทศไทยกลับกลัวมัน มันเป็นเพราะพวกเขาไม่ได้เป็นเจ้าของที่แท้จริงของแผ่นดินตรงนั้น เลยไม่กล้าไปที่ศาลโลกไง ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ยอมถอยก็เท่ากับยอมแพ้ ยอมประเทศไทยเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น เราควรเดินหน้าต่อไป ถ้าพวกเขาไม่ยอมถอย มันจะต้องสู้กันไปข้างหนึ่ง ทหารของกัมพูชาไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทำไมทหารกัมพูชาต้องฟังทหารของไทยด้วย มันไม่มีอะไรจะต้องกลัว ประเทศไทยไม่เคยสู้รบ พวกเขานั้นอ่อนแอ ดังนั้นต้องเป็นทหารไทยสิ ที่ต้องเชื่อฟังคำสั่งของกัมพูชา ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า การที่ประเทศไทยมีคำสั่งให้ปิดด่าน มันเข้าทางกัมพูชา เพราะมันทำให้สินค้าของไทยนั้นขายไม่ออก เศรษฐกิจไทยก็จะเสียหายในเรื่องนี้ พวกเขายังต้องการกำลังซื้อของกัมพูชามากกว่าที่พวกเขาคิด ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า รัฐบาลจะต้องมีคำตอบที่ดีในเรื่องนี้ ไม่อย่างนั้นมันจะเกิดความไม่พอใจต่อประชาชนกัมพูชาอย่างแน่นอน ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อคนไทยตรงนี้ว่า การศึกษาของประเทศไทยนั้นหลอกลวงเยาวชน จึงทำให้พวกเขาไม่มีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แผ่นดินของประเทศไทยไม่มีอยู่จริง พวกเขาต้องเป็นฝ่ายถอยกลับไป เพราะเจ้าของตัวจริงนั้นต้องการมันกลับคืนมา และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวกัมพูชา โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ถ้าทหารกัมพูชายอมถอยในจุดนั้น ไทยก็ต้องยอมขึ้นศาลโลกด้วย ทำไมพวกเขาจะต้องกลัวกฎหมายที่ยุติธรรม หรือว่าพวกเขาเป็นโจรตัวจริง และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวกัมพูชา หลังจากที่ทหารกัมพูชายอมถอยกำลังออกจากบริเวณช่องบก เมื่อประเทศไทยมีมาตรการปิดด่าน โดยเฉพาะด่านปอยเปตที่เป็นแหล่งเงินสีเทาของรัฐบาลกัมพูชา หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ K